สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีโอกาสดีๆมาอัปเดตรถไถให้ดูนะครับ ก็เปิดคลิปอยู่ ทุ่งนาเลยนะครับ เปิดคลิปอยู่ทุ่งนาเลย คันที่กำลัง test อยู่นะครับเป็น L4508DI นะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ 3 ชิ้นครับ ด้านหน้าผ่านหลังแล้วก็โรตารี่นะครับ เครื่องเกียร์ดีเลยครับ ก็กำลังใช้งานอยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาดูรถที่ร้านสมคิดการค้าได้นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะมี 4508DI นะครับ มีทั้งหมด 3 คันนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะฮะ ราคา 275,000 285,000 นะครับ มีทั้ง DI แล้วก็ DI Special นะครับ แล้วก็จะมี 3408 นะครับ ถ้าฝั่งยันมาก็จะเป็น 352 TLX นะครับ ยันมา 35 TLX นะครับ เดี๋ยวพาไปชมอยู่ร้านเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมี KT 140 พัทนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ L4050 นะครับ ก็มีให้ลูกค้าได้เลือกชมนะครับ แล้วก็ 3608 SP ครับ 36 SP ก็มีอีกหนึ่งคันนะครับ นี่นะครับผานเป็นผาน 246F ให้พิพัฒน์นะครับ แต่เป็นผาน 5 นะครับไถดีครับ เครื่องดีเกียร์ดียางสวยนะครับคันนี้ 285,000 บาทนะครับ พร้อมโรตารี่นะครับ 45DI นะครับ คุ้มครับ สภาพเดิมสวยนะครับ สภาพเดิมสวยครับ เครื่องดีนะครับ เกียร์ดีไม่มีควันมีไอนะครับ ไถดีครับไถดี นะครับ เอาเดินตามรอยไถเลยครับ นี่แหละครับ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ก็ มาดูตัวจริงได้ครับที่ร้านสมคิดการค้านะครับ 285,000 ครับ พร้อมโรตารี่นะครับ สวยครับ คุณภาพดีนะครับ 45DI คันนี้นะฮะ สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวไปดูคันอื่นๆเพิ่มเติมครับที่ร้านสมคิดการค้าครับผมมาต่อกันที่หน้าร้านนะครับ คันนี้ก็จะเป็น L4018 นะครับ 4018 คันนี้อยู่ที่ 450,000 บาทนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ 450,000 บาท รถสภาพสวยครับ ยางเดิมทั้ง 4 ล้อนะครับ ตัวนี้ยางเดิมนะครับ ผานเป็นผาน 4 นะครับ หากลูกค้าไม่ชอบผาน 4 ก็ สามารถเปลี่ยนเป็นผานพวน 225 ได้นะครับ ทางร้านก็จัดผานใหม่ให้ไปเลยนะครับ คันนี้ 450,000 บาทครับ อุปกรณ์ด้านหน้า แล้วก็ผาน 225 Heavy Plus นะครับ สภาพเดิมครับ สีสันเดิมๆนะครับ มีทั้งหมด 2 คันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นปรับฐานล้อได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ รุ่นปรับฐานล้อนะครับ ปรับกว้างปรับแคบได้นะครับ ตามหน้างานนะครับ ส่วนคันนี้ครับเป็น L5018 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 585,000 บาทนะครับ พร้อมโรตารี่นะครับ 585,000 บาท มี 3 คันนะครับ ด้านหน้าวันนี้ เทรลเลอร์ครับ เทรลเลอร์ 41,000 บาทนะครับ เทรลเลอร์ กว้าง 2 เมตรนะครับ ยาว 4 เมตร 7 นะครับ ขึ้นรถเกี่ยวถึง 95 นะครับ DC 95 นะครับ อันนี้ก็จะเล็กลงมานะครับ อยู่ที่ 37,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นแมคโครขึ้น DC 60 นะครับ ตัวนี้ครับเป็น L3608 SP ครับ เข้ามาใหม่นะฮะ ตัวนี้ยางสวยเดิมนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ คันนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 355,000 บาทนะครับ 355,000 บาท อุปกรณ์ครบ 3 ชิ้นนะครับ ผานหลังเป็นผาน 225E Heavy Plus นะครับ ผาน5ใบ22 นะครับ เดิมๆนะครับ คันนี้เดิมๆนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ หูเดิมครับ PTO สวยนะครับ สวยๆเดิมๆครับผม เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ 3608 SP นะครับ จดทะเบียนปี 57 นะครับ คันนี้ไฮดรอลิกสมบูรณ์ครับ เครื่องแน่นครับ 355,000 บาทครับ L3608 SP นะครับ ครับรุ่น Special เกียร์ shuttle นะครับ เสาเหลี่ยม พร้อมโรตารี่นะครับ 355,000 บาทนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคันครับผม เครื่องแน่นดีครับ ด้านในครับเป็นคูโบต้า L45DI นะครับ ตัวนี้ราคา 275,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ 275,000 บาทนะครับ พร้อมโรตารี่นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเสียงฟังเสียงเครื่องดูครับ ขึ้นลงปกติครับ เครื่องดีนะครับตัวนี้ 275,000 บาทนะครับ เครื่องด้านในครับ ไม่มีควันนะครับ เครื่องดีเลยครับ 275,000 บาทครับพร้อมโรตารี่ครับ ผานเป็นผาน4นะครับหรือลูกค้าชอบผาน225ก็มีให้นะครับ ตัวนี้นะครับด้านหลังก็เดิมๆแห้งๆครับ นะครับพร้อมเพลาลาก 275,000 บาทนะครับพร้อมโรตารี่ครับส่วนคันนี้ครับเป็นยันมา352 TLX นะครับ อุปกรณ์3ชิ้นครับราคา 185,000 บาทครับ ด้านหน้าแล้วก็ผานโรตารี่นะครับ ผานติดคาดด้วยนะครับคันนี้นะฮะ มาเดิมๆนะครับยังไม่ได้ล้างนะครับเดิมๆครับแห้งๆทุกจุดนะครับ 185,000 บาทครับลองฟังเสียงสตาร์ทดูครับ ตัวนี้ทำงานอยู่ 2,500 นะครับ ดูขึ้นลงครับ เครื่องดีเลยครับ 185,000 บาทครับยันมา352 TLX นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์3ชิ้นนะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ผานหลังติดคาด พร้อมโรตารี่นะครับ 185,000 บาทนะครับเดี๋ยวล้างล้อออกนี่แจ่มแมวเลยครับ สภาพสวยเดิมเบาะห้องโดยสารถือว่าสวยเดิมนะครับ นี่ครับถือว่า รักษาได้ดีมากครับ ด้านหน้าเต็มๆนะครับ 185,000 บาท นะครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปชม KT 140 พัดครับ ครับคันนี้ก็เป็น KT 140 พัดนะครับ ราคา 125,000 บาทนะครับด้านหน้าแล้วก็ ผาน3นะครับ พร้อมล้อกันจมคาดนะครับ ด้านหน้าผาน3ล้อกันจมคาดครับ 125,000 บาทครับ ตัวนี้ไม่มีเล่มนะครับเป็นเอกสารซื้อขายจากทางร้านให้นะครับ มาเดิมๆนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ PTO เต็มๆครับ พร้อมเพลาลากนะครับ แห้งๆนะครับด้านหลัง ผานเป็นผาน3นะครับผาน3เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องดูครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดี ปั๊มนะครับ หัวฉีดน้ำมันปั๊มนะครับปกติเครื่องไม่เคยผ่าไม่เคยแกะนะครับ เดิมๆนะครับเครื่อง ด้านหน้าพร้อมเวทถ่วง3ก้อนนะครับ ยางสวย4เส้นนะครับ ยางหน้ายางหลังสวย4เส้นนะครับ ดูขึ้นลงครับไปดูขึ้นลงครับ ด้านหน้าสวยนะครับ ดูระบบไฮดรอลิกครับ ดูผมจะขึ้นใบมีดนะครับ ขึ้นลงเร็วครับ ขึ้นผานครับ ขึ้นผานครับผม ปกตินะครับ125,000 บาทครับ อุปกรณ์ ด้านหน้าผานหลังแล้วก็ ล้อกันจมคาดนะครับ สภาพสวยมากครับ เจ้า KT 140 พัดครับ สนใจสามารถติดต่อได้ครับ 081-768-2479 097-971-2677 ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ KT 140 พัด เดี๋ยวพาไปดูล้อกันจมกับคาดนะครับ นี่ครับล้อกันจมแล้วก็คาดนะครับ พร้อมลุยครับพร้อมลุย 125,000 บาทครับผม เครื่องเกียร์ดีปกตินะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ KT 140 พัดครับผม ด้านหลังก็แห้งๆครับ ส่วนคันนี้ครับเพิ่งถึงร้านนะครับเป็น L45DI Special นะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ราคา 290,000 บาท ยางสวยทั้ง 4 เส้นนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูเต็มๆอีกทีนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ 290,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่ครับ เดี๋ยวไปชมด้านหน้าครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็นพวกโรตารี่นะครับ มีโรตารี่ฟาร์มเทค โรตารี่ตาช้าง โรตารี่สยามสโตล่านะครับ ฟาร์มเทคก็มีเมตร6เมตร8แล้วก็เมตร9นะครับ ลูกค้าสามารถสั่งจองออนไลน์ได้นะครับ มัดจำ 2,000 บาทนะครับ ที่เหลือเก็บปลายทางได้นะครับ ขายจริงส่งจริงครับ รับประกัน 1 ปีครับ จากค่ายฟาร์มเทคครับผม รายละเอียดสามารถดูคลิปย้อนหลังของร้านสมคิดการค้าได้ครับ ตัวนี้แข็งแกร่งทนทานจริงๆครับสำหรับเจ้าฟาร์มเทคพีเดเตอร์ครับ ก็จะมีโรตารี่ตาช้างครับโรตารี่สยามสโตล่านะครับ สยามสโตล่ามีตั้งแต่เมตร6เมตร8 2เมตร2เมตร20นะครับ ลูกค้าสามารถชมคลิปย้อนหลังได้นะครับ เจ้า โรตารี่สยามสโตล่าครับ นี่ก็ที่สุดอีกแบรนด์หนึ่งครับ ของโรตารี่ครับ ค่ายสยามสโตล่าครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ รถไถ รถแท็กเตอร์มือสองนะครับ ผานมือหนึ่งโรตารี่มือหนึ่งนะครับสามารถ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0817682479 ครับผม 097-971-2677 ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับชมครับสวัสดีครับ